ไหม
ใช่ดูพ่อชอบดูคุณ
ฮะ
เอื้อมนะครับ
หนูไปดูว่าพ่อตัดแบบไหน
ใช่ ถามป้าก็แล้วชอบงัดชอบ
หนูตัดแล้วหนูฉีกเข้าไปเหรอลูก
อืม
หืม
น่าจะตัดสีค่ะ
บอกป้าเขาจะบอกป้าเขา
ดีนะว่ากินยาอะไรมาแล้วแผลลดแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้หนูอย่าไปตัดตามที่ป้าตัดนะ
ค่ะ
หนูตัดตามปกติ แต่อันนี้ถ้าหนูตัดเหลือไว้แล้วเนี่ย ป้าก็ต้องเอาของหนูออก
สวัสดีครับ
เล็บอ่ะอย่าปล่อยให้มันเป็นหนองนาน ถ้าเป็นหนองนานอ่ะเล็บมันจะหลุดได้ นี่ต้องขลก อันนี้กดอย่างนี้หนูเจ็บ
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
ไม่หนูไม่รู้สึกเลยค่ะ
กระเด็นไปโน่น
นั่นก็ปู
นิดนึงลูกนิดนึง นิดนึงค่ะลูกนิดนึง
โอ้ยได้กระเป๋าด้วยดูสิ ว้าวเฮ้ย ได้กระเป๋าด้วย
ออกยังคะ
ออกแล้ว
สวยป่ะ โอ้ดีใจ ได้กระเป๋าด้วย
ของใคร
ของอีกกระเป๋าดูสิ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เจ็บไหม
ไม่
ของเต้น
มีเอลซ่าด้วยเออ
เจ็บไหม
ซื้อไอ้นี่มาแล้วนะแม่
หนูต้องล้างน้ำเกลือนะคะ
ครับ
ซื้ออะไรหรอ
รูดได้
ไอใช่บัตรอันนั้นรูดได้เหรอ
แต่ต้องกดรหัส
รองเท้าอ่ะพี่เติ้ล
รองเท้าไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวลิ้นชักนะแม่
อือฮึ
สายไปดูรองเท้า
น้องอีฟก็มีรองเท้าด้วย มีคอทุกคู่นี้ก็สองอันอีฟมีก็ด้วย ก็อีฟมีสอง
ทำไมไม่เจ็บเลย
ไอ้นะคะ
ก็ตัดปลาตัดเล็บออกแล้วเล็บขบออกแล้วไม่รู้
หนูไม่เจ็บแล้วเหรอคะ หนูล้างน้ำเกลือนะคะแล้วก็ไปหายาใส่ แล้วด้านข้างนี่หนูอย่าไป ตัดล้วงเข้าไปอีกนะ ใส่ยาอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวพี่อ้อมทำแผลให้